แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม FDROF คนดีคนเดิมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาตามสัญญาที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะก็คือผมจะมาเล่นเจ้าตัว Locus ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับสำหรับที่ผมแต่งไปนะครับก็คืออย่างที่เห็นในคลิปที่แล้วเลยผมแต่งเป็น damage เท่านี้ นะครับแล้วก็ระยะทุกอย่างไปดูคลิปที่แล้วแต่ว่าผมจะวันไอคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะฮะว่าไอ้ปืนที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ยมันโหดจริงหรือเปล่าผมบอกได้เลยว่า skill การเล่น snipe ของผมเนี่ย ไม่ใช่ศูนย์นะครับติดลบด้วยซ้ำติดลบ100ด้วยถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อหาว่าผมโม้ไปดูกันในเกมได้เลยนะครับว่ามันกากขนาดไหนนะครับแต่ถูๆไทยๆครับผมไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนอะรอไปดูในเกมได้เลย โอเคนะครับไปเจอกันในเกมเลยครับผม
A few moments later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับตอนนี้ก็ลงอยู่ที่ ลอยฟ้านะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าก็รอดูกันเลยนะครับ ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ <laughs> ไม่น่ารอดเนาะ โอเค ขอได้ปืนดีๆ โอเคไม่มีปืนได้เกาะก็ยังดี โอเคนะครับไม่มีปืนเราต้องโดดลงก่อนนะ เพื่อจะหาปืนนะครับผม โอเคขึ้นไปรอบหนึ่ง คือมันต้อง นี่ครับปืน เนี่ยได้แล้วตัวหนึ่งกระโดดก่อนนะ ผมไม่อยากเสียเกาะนะครับเพราะว่ามันเปลืองมากเลยนะ เดี๋ยวขอหา กระสุนก่อนนะครับ15 นัดนี่ น่าจะฆ่าใครไม่ได้แล้ว โอเคตอนนี้เขาโดดลงมานะอยู่ข้างล่างนี่นะ โอ้ยโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้โดนเฟนเนกระยะใกล้นะไม่ไหวนะผมเฟนเนกมันลูดระยะใกล้แรงกว่าอยู่แล้วครับ SMG นะครับ ซึ่งยังไงก็ ไม่ชนะมันแน่นะครับ โอเค ผมจะลงนิวเคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะ ปั๊มเลยครับไม่ต้องกลัวเปลือง เบอร์2โดนเบอร์2โดนเบอร์2โดน เบอร์2อยู่ตรงนี้เองนะครับต้องรีบเข้าไปช่วยเขา น่าจะอยู่ในตึกนี้เหรอ เบอร์4ก็มาแล้วนะ ไหวอยู่ เนี่ยเบอร์4ช่วยยิงอยู่นะครับ เนี่ย เรียบร้อยครับผมช่วยแล้ว โอเค ดูเพื่อนก่อนครับ เฮ้ยมีคนวิ่งมา ไม่เป็นไร เพื่อน เราช่วยเพื่อนไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ เพื่อนต้องเข้าใจเรา โอเค ตอนนี้ AirDrop มาแล้วนะครับ คือพยายามจะเอา AirDrop ให้ได้นะ เรียบร้อยบอทอีกหนึ่งตัว ยิงบอททั้งนั้นเลยผมเนี่ย ไม่เท่เลยนะ ยิงบอทเนี่ย เรียบร้อยครับหมดตี้ ไม่ต้องไปกลัว มีฮอมาจอดให้ฟรีๆเอา2ตัวเองครับ เรียบร้อย ได้เกาะฝามาใช้ ได้ฮอมาใช้ ได้อะดรีนาลีนมาใช้ โอ้ work
Using adrenaline shot now.
โอเคครับ เราไป airdrop กันเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์บอกเพื่อนก่อนแล้วกัน จริงๆก็ไม่ต้องบอกอะเพื่อนๆยังไงก็ต้องไป airdrop อยู่แล้วป่าวะ
Engaging the enemies, then I die.
นี่วิธีการลัดบอทนะครับ ลัดบอท <laughs> โอเค
อ๋อมาอีกแล้ว
โอเค มีฮอมาแล้ว มีฮอมา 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 เขาไม่เอาว่ะ อ๋อ เขาไม่เอาว่ะ เฝ้าแน่ เฝ้าแน่ เออ
The airdrop is coming.
มีเพื่อนมีเฝ้าหนีพร้อมวะ เฝ้า เนี่ยเฝ้าเนี่ย
เฝ้าแน่ มีเฝ้าแน่
เฝ้าแน่
Zombies incoming!
มันมีคนที่ Standoff แต่ว่าเราไม่เอา เอ้ย ไม่ใช่ดิ Black Market เอาอันนี้แหละครับเพื่อนๆ เชื่อผม คุ้มทุนที่สุดแล้ว แน่นอน แน่นอนจริงๆ เอ้า เอ้ย ทำไมเปิด เอ้ย เปิดได้แล้ว ผมว่านะ แถวเนี้ยแม่งต้อง นั่นไง กูว่าละ นั่นนะนัดเดียว โอ้ย
Reloading.
นัดละตัวครับ อันนั้นมันไม่ใช่เกาะ3นะ มันเลยตายนะครับ เห็นไหมเราว่ามันโหดขนาดไหน ยังไงก็ต้องมีคนมาผมแคมป์แถวนี้ก่อนแล้วกัน คือผมจะไม่สื่อสารกับเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมเหี้ย <laughs> ผมเหี้ยเนาะ ถ้าเพื่อนๆมารับผม ผมก็จะไปนะ แต่ว่าถ้าไม่รับผม ผมก็ไม่ไปนะ เขามารับว่ะ เขามารับเราก็ต้องไปนะ ก็ยังเอา Locus ไปยิงคนไม่ได้นะครับซึ่งมีคนตรงนี้
เนี่ยตัวนึง
ตัวนี้ก็เป็นของผมไป
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
อุ้ยไม่ตาย ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมมันลอยได้วะเนี่ย
ปึ๊บ เฮ้ยฝั่งหนูมีคน ไม่โดน
ไอ้ตัวอยู่น้ำไปไหนละ
โดนแล้วครับ สองนัดล่วงนะ เกาะสามนะครับสองนัดล่วง
มีสไนจากฝั่งนู้นยิงมา
แต่กว่าจะโดนนี่นะ
อ๋อเห็นละ
โอ้โห
แล้วเห็นแล้วฝั่งนี้อยู่ตรงหิน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอไปเล่นของก่อน
อุ้ยไม่โดนนะครับ
อยู่แต่ไม่ตาย
Engaging the enemies.
เรียบร้อยครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วผมยิงตายไปแล้วผมยิงตายไปแล้ว
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
โอ้นี่นะสไนผมโคตรแรงนะผมบอกเลยนะ
มีตัวหนีออกมาอยู่
เนี่ยมี airdrop ตรงนี้ตัวผมไปเอา
เมื่อกี้มันมีตัวไปเก็บไปไหนแล้ว
airdrop ก่อนแล้วกัน ขึ้นมาเก็บ airdrop ก่อนนะครับ คือผมจะเอานี่ AK มาป้องกันตัวเฉย นี่นะผมเอาสไนยิงบอทให้ดูนะ ไม้เดียวไม่ตายว่ะ2 เม็ดนะประมาณนั้น ประมาณ2นัดนะครับบอทประมาณเกาะ2เนี่ยคือพูดง่ายอ่ะเกาะไหนก็ตามประมาณ2นัดนะครับ ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรครับ นี่ airdrop มาแล้ว หนีก่อนนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ airdrop airborne เรียบร้อยตัวหนึ่งนะครับ
Enemy eliminated.
เพื่อนมันกำลังมานะ เพื่อนมันลงผมแน่ ไม่ว่ะ โอเค นี่อัปเกรดไอ้ ทุกเพื่อนก่อนนะผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะตอนนี้คือ วงมันเริ่มเล็กแล้ว
Coming.
นี่ไง โอ้ไม่โดนอ่ะผมยิงไม่เป็นอ่ะ อุ้ย เรียบร้อยครับ2นัดร่วง คือต้องขออภัยจริงที่ผมยิงไม่แม่นนะ ผมจะขออนุญาตไม่ใช้สไนแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ คือถ้าผมยังใช้สไนต่อไปเนี่ย ชีวิตผมอัปปีแน่ เฮ้ยแต่ผมต้องใช้สไนว่ะผมเจอตัว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอตรงนี้ก่อน โอเค ชีวิตผมอัปปีแน่ถ้าผมใช้สไนต่อไป โอเค แต่นิ่งๆครับไม่ต้องรีบเพื่อนยังมีอยู่ โอเค เรียบร้อยหนึ่งผมขออนุญาตไม่ใช้สไนแล้วไม่ใช้สไนแล้ว โอเค
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อุ้ยโอ้โห3ตัวลุมจบ แน่นอนครับ3ตัวลุมอย่างนี้ มาดูกันดีกว่าว่า ผลงานทั้งหมดที่ผมทำไปแบบสุดยอดแย่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็คือ damage 2,400 สังหาร 17 แล้วก็แม่นยำ 30 นะครับ
A few moments later.
โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมที่รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับกับ ฝีมือ sniper ของผมนะคือผมเล่น snipe ไม่เป็นจริงๆนะครับ คือ snipe กับผมเนี่ยเป็นเหมือน สวรรค์กับนรกอะครับ คือมันเข้ากันไม่ได้เลยอะมันคือคนละเรื่องกันเลยนะครับ snipe กับผมเนี่ย คือผมเล่น snipe ไม่เป็นจริงๆนะ ก็ต้องขออภัยด้วยก็ แต่ว่าอย่างที่บอกครับมันแรงครับ คือ2นัดร่วงแน่นอน ไม่ว่าจะเกาะ2เกาะ3 2นัดร่วงแน่นอนครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลย แต่ว่าจะยิงไม่ค่อยโดนอาจจะหงุดหงิดเพื่อนๆที่เป็นสาย snipe นิดนึงนะที่ผมยิงกากนะก็ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม